เขาอะที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานแลวยังสืบพันธุออกมาใช่ถูกไหมใช่ครับจริงจริงรแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ่ะเราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ่ะเพิ่มเติมข้อมูลน,นะคะคือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุสิบสองนะคะสิบสองคืออันนี้อันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะ่ะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร ใช่ครับแม่แมัยแล้ว <ใน S 1> พ่อ,อก<ม>็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสานมันล่านวันนั้นนั่นที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานกะหรี่สองตัวนั่นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะ <c oughs> นนกูนึกว่าผีเย็ดแม่บบผู้ผีฟ้าไอสัตว <c oughs> จ้าเย็ดแม่ตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดังธรรมดา้นใจตเฮียมากไอเฮียเนาะเย็ดแม่หน้าตามกับผีเสื้อสมุดไอคนอีสานไอสัตว์ดำแบบดำสกปรกกับดำแดดเพราะแบกปูนไหนเฮียแล้วก็เสือมาย้อมผมทองครึ่งหนึ่งเย็ดแม่ผมดำครึ่งหนึ่งบ้านพ่อโง่เหรอใครเป็นแฟชั่นสไตล์นี้ที่มึงเนี่ยฮะเหมือนตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำไม่อยากให้ผมเข้าเคสสิคตลอดไปเฮียสัตว์โสโครกแดดก็มุมมาไม่เฮียเจ็บเจ็บเจ็บข้างข้างจริงนะธรรมแล้วประเพณีของเราอ่ะคือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ ใช่ครับใช่คือคนอีสานน่ะเกิดมาเขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทําการอ่ะเอาเงินน้าฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคนไอ้เฮียแล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้ไปกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสานมึงหลอกต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหนกระจุยเฮียกูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่าถ้าเกิด